สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนความจำเริญ ความเป็นบารอกะห์จงประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับอะกีดะห์ในค่ำคืนนี้นั้น ผมก็จะได้นำเอาท่านพี่น้องเนี่ยกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ชิริกซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวบั่นทอนนะครับเป็นตัวที่จะมาสร้างความด่างพร้อยให้กับ การมีเตาฮีดการมีอีหม่านที่สมบูรณ์ของเราซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้นำเอา รูปแบบหนึ่งของการชิริกก็คือการที่นะครับเรามีความเชื่อหรือการที่เรานั้น มีความรู้สึกนึกคิดว่าสิ่งอื่นๆนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะนำมาซึ่งความเป็นบารอกะห์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มีเต็มอยู่ในสังคมของเราปัจจุบันนี้ซึ่งสิ่งดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มีเฉพาะในสังคมของเรานะครับมันมีมาตั้งแต่สมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถึงขนาดที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรง นำเอา สิ่งดังกล่าวที่มีอยู่ในสมัยของท่านรอซูลเนี่ยนะครับมากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัฟรออัยตุมุลลาตะวัลอุซซาวะมะนาตัสซาลิซะตัลอุครออะละกุมุซซะกะรวะละฮุลอุนซาติลกะอิซันกิสมะตุนดีซาอินฮิยะอิลลาอัสมาอุนซัมมัยตุมูฮาอันตุมวะอาบาอุกุมมาอันซัลลอฮุบิฮามินซุลตอน อิยัตตะบิอูนะอิลลัซซันนะวะมาตะฮวัลอันฟุสวะละกัดจาอะฮุมมิร็อบบิฮิมุลฮุดา นะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้นำเรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วว่า ไม่ว่า เจวิตต่างๆหรือสิ่งที่ได้รับการบูชากราบไหว้ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นลาตไม่ว่าจะเป็นอุซซาไม่ว่าจะเป็นมานาซึ่งทั้ง3สิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่นะครับเป็นสิ่งบูชาเคารพกราบไหว้นะครับของชาวญาฮิลียะห์ ซึ่ง ลาตนะครับลาตเนี่ยที่ผมได้บอกกับท่านพี่น้องไปก็คือเป็น สิ่งบูชานะครับหรือว่าเป็นเจวิตของบะนูสกีฟซึ่งเป็นชาวตอเอฟนะครับซึ่งเดิมทีลาตเนี่ย เป็นคนคนหนึ่งนะครับเป็น ผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ อุทิศตัวเองนะครับที่จะ รับใช้ผู้ที่เดินทางผ่านมาเพื่อที่จะไปมักกะห์นะครับเดินทางผ่านมาจากตอเอฟทางตอเอฟเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์ที่มักกะห์หรือไปทำอุมเราะห์หรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ชายคนนี้จะมีหน้าที่ก็คือทุกครั้งที่มีใครผ่านมาเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์คนคนนี้จะทำอาหารแล้วก็แจกจ่ายนะครับแล้วก็ให้การเลี้ยงดู กลุ่มผู้ที่เป็นฮุจญาจนะครับซึ่งพอชายคนนี้เสียชีวิตไป กลุ่มชนของเขาก็ต้องการที่จะระลึกถึงคุณงามความดีของชายคนนี้ก็เลยสร้างรูปปั้นนะครับ จริงๆก็ไม่ได้สร้างรูปปั้นนะฮะสร้างแท่นหินเอาชายคนนี้ไปฝังไว้ตรงแท่นหินสีขาวแท่นหนึ่งนะครับแล้วก็พอคนที่มาที่หลังนะครับคนที่มาในรุ่นหลังๆในยุคหลังๆพอเห็นสิ่งดังกล่าวนี้นั้นก็ วิวัฒนาการไปเรื่อยเปื่อยนะครับเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งถึงไปสุดกันที่ว่า บูชาแท่นหินสีขาวอันนี้เพื่อที่จะนึกถึงชายคนดังกล่าวซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้นั้นถือได้ว่าเป็นชิริกโดยตรงนะครับเพราะถือว่าเป็นการทำอิบาดะห์จากสิ่งอื่นต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่อุซซานะครับซึ่งเป็น เจเวตประจำของชาวเมืองมักกะห์นะครับเป็นเจเวตของชาวเมืองมักกะห์นะครับ ซึ่งชาวมักกะห์เองนั้นก็ได้ บูชาสิ่งดังกล่าวเนี่ยนะครับจริงๆอุซซาเนี่ย ถือได้ว่าเป็นเขาว่าเดิมทีเนี่ยมันเป็นหลุมฝังศพของหญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งกล่าวกันว่าเป็นคนที่เป็นคนวาลีเป็นคนที่วะเราะนะครับเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องราวของศาสนานะครับพอหญิงคนนี้ตายไปก็ ไปเอาศพของเธอเนี่ยไปฝังไว้ตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง ระยะเวลาผ่านไปนะครับหลุมกุโบของเธอก็หายไปกับกาลเวลาแต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นยังอยู่คนที่มาทีหลังเหมือนกันเลยฮะใช้ concept เดียวกันก็คือพอมาถึงก็เข้าใจว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นตัวแทนของหญิงคนนั้นนะครับที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้แล้วก็กราบไหว้บูชานะครับ แสวงหาความเป็นบารอกะห์โดยเข้าใจว่าเธอเนี่ยหรือต้นไม้ดังกล่าวเนี่ยจะ เป็นสื่อกลางระหว่างพวกเขาก็คือชาวยาฮิลียะห์นะครับกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่คนพวกนี้จริงๆแล้วไม่ได้ขอจากต้นไม้นี้โดยตรงนะฮะเพียงแต่ว่าขอจากต้นไม้นี้หรือขอจากอุซซาเนี่ยเป็นสื่อไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นชิริกเพราะว่าการวิงวอนการขอหรือการแสวงหาความเป็นบารอกะห์เนี่ยนะครับ เราจะต้องหาได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงไม่ต้องผ่านสิ่งอื่นใดๆทั้งสิ้นนี่คือความหมายโดยสรุปหรือความหมายโดยย่อๆหรือว่า concept รูปแบบ ของชิริกที่มีอยู่ใน สมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ตัวที่3หรือเจเวตตัวที่3ก็คือที่ชื่อว่ามานัตนะครับชื่อว่ามานัตซึ่งเป็นเจเวตที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวอัลส์คอซรอชแล้วก็ ชาวเมืองนะครับชาวเมืองกลุ่มชาวเมืองที่อยู่ระหว่างเมืองมักกะฮ์กับเมืองมะดีนะห์ ก็เป็นแบบรูปแบบเดียวกันเลยฮะก็คือเป็นแท่นหินที่เคยมีกูโบของ คนสำคัญคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปตรงนี้นะครับทั้งหลายแหล่นี้นั้นสิ่งดังกล่าวทั้ง3สิ่งนั้นถูกทำลายโดยฝีมือของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีที่ เรียกว่าสงครามฟัตุมักกะห์นะครับฟัตุมักกะห์ในการพิชิตมักกะห์ท่านรอซูลก็ส่งซอฮาบะห์ไม่ว่าจะเป็นท่านคอลิดอิบนุวะลีดหรือไม่ว่าจะเป็นท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบนะครับเพื่อที่จะไปทำลายบรรดาเจเวตบรรดาสิ่งที่ถูกกราบไหว้ต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก็ถูกตัดซะไม่ว่าจะเป็นหลุมกุโบหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแท่นหินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ปรากฏว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลที่ถูกส่งไปเพื่อทำหน้าที่สำคัญนี้นั้นก็ได้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวถึงทั้ง3เจวิตนี้เอาไว้เนี่ยเพื่อเป็นนะครับบทเรียนเพื่อเป็นสรณะกับคนรุ่นหลังว่าไอสิ่งที่พวกเจ้าจะทำต่อไปนี้นะ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำไปขอให้ดูบรรพชนนะครับชนชาวยาฮิลียะห์ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกอะห์ลุชิรกเป็นพวกที่ตั้งภาคีว่าเขาทำยังไงซึ่งถ้าหากท่านพี่น้องพิจารณาดูให้ดีนะครับท่านพี่น้องลองไตร่ตรองดูให้ดีเนี่ยก็จะพบว่าในสังคมไทยปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับไม่ต้องไปไหนไกลฮะแค่ในสังคมมุสลิมเราเองเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ นะครับที่มีชื่อเสียงนะประจำจังหวัดอยุธยาซึ่งเราก็คงจะเคยได้ยินนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ ที่มาที่ไปก็คือเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันนะฮะเพียงแต่ว่า กาละก็คือการเวลาเนี่ยมันอาจจะต่างกันไปพิธีการรายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างแต่ท้ายที่สุดนะครับเราหลายต่อหลายครั้งที่เราเคยได้ยินว่ามีคนไปเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้แล้วก็ วาดหวังนะครับหรือว่าไปตั้งความหวังว่าจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นคนที่ แต่งงานกันมานานไม่มีลูกนะครับพอไปซิยาเราะห์ตรงนี้พอไปเยี่ยมเยียนที่ตรงนี้อ้าวไปขอจากตรงนี้แล้วก็จะได้กลับมาก็จะได้มีลูกนะครับตั้งครรภ์อะไรกันขึ้นมาก็แล้วแต่หรือว่าญาติตัวเองไม่สบายอยู่นะครับไม่ขอต่ออัลลอฮ์นะ ไปเยี่ยมเยียนที่ตรงนี้แล้วก็ไปขอให้ญาติของตัวเองที่ไม่สบายหรือตัวเองที่ไม่สบายอยู่เนี่ย หายดีซึ่งดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าการวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือได้ว่าเป็นชิริกนะครับการวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นที่ สิ่งอื่นนั้นไม่มีความสามารถที่จะบันดาลให้ได้เนี่ยถือว่าเป็นชิริกแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเราจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งเช่น นะครับเรา ประสบอุบัติเหตุตกน้ำนะครับตกน้ำอยู่หรือว่าตกลงไปในหลุมขึ้นเองไม่ได้ตกลงไปในบ่อขึ้นเองไม่ได้เรียกให้คนอื่นเข้ามาช่วยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นชิริกนะครับเพราะถือว่าสิ่งดังกล่าวนี้นั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในข่ายที่มนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ด้วยกับความช่วยเหลือก็คือยื่นมือลงมานะมาจับมาอุ้มเราขึ้นไปมาดึงมือเราขึ้นไปนะครับนี่คือรูปแบบของชิริกที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลนั้นใช้เวลาหลายสิบปีนะครับที่จะต่อสู้กับชิริกที่ดาดดื่นอยู่ในนครมักกะฮ์และก็รวมไปถึงสิ่งที่อยู่รอบๆเมืองมักกะฮ์นะครับเพราะฉะนั้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตราหน้าหรือทรงบัญญัติว่านี่คือชิริกนั้นเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องจะต้อง เข้าใจให้ดีนะฮะต้องแยกให้ออกเพราะชิริกคือตัวที่จะมาทำลายหรือบั่นทอนอีหม่านของเราผมเลยต้องย้ำกับท่านพี่น้องหลายครั้งหลายคราว่า เราจะได้รู้ว่าเพราะว่าจริงๆชิริกกับอีหม่านเนี่ยมันมีเส้นบางๆที่ขวางกั้นอยู่แค่นั้นเอง นะครับท่านพี่น้องหลุดออกไปจากอีหม่านท่านพี่น้องก็ไปถึงชิริกเลยนะครับมันไม่ได้มี ระยะทิ้งช่วงกัน 3-4 เสาไฟเหมือนที่เขาว่ากันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันติดกันเลยเรื่องบางเรื่องเนี่ยหลุดจากอีหม่านกลายไปเป็นชิริกถ้าเราป้องกันเรื่องที่เป็นชิริกได้เราก็ยังอยู่ในขอบเขตของการอีหม่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย <coughs> นะครับได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของชิริกนะครับกอลัลมุศอนนิฟุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเชคมุฮัมมัดได้บันทึกเอาไว้ว่าได้กล่าวเอาไว้ว่าอันอบีวากิดิลไลซีว่าหะดีษบทนี้นั้นรายงานโดยซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็คือท่านอบีวากิดอัลไลซีนะครับก็ละซึ่งท่านอบีวากิดได้กล่าวว่าคอรจนามะอะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลาฮุนัยน์ ว่าเรานั้นได้ออกเดินทางร่วมไปกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังตำบลฮุนัยนะครับตำบลฮุนัยเนี่ยถือว่าเป็นตำบลหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับเมืองมักกะห์ ซึ่งว่ากันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั้นเกิดขึ้นในสงครามฮุนัยนะครับก็คือสงครามที่เกิดขึ้นในปีที่8นะครับหลังจากพิชิตเมืองมักกะห์แล้วนะครับสงครามฮุนัย วะนะฮนุฮุดะซาอุอะฮดินบิกุฟรินและท่านอบีวากิดอัลไลซีก็บอกว่าวะนะฮนุฮุดะซาอุอะฮดินบิกุฟรินเรานั้นยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังใหม่ๆอยู่กับเรื่องของศาสนา ฮุดะซาอุอะฮดินแปลว่าเป็นคนที่เพิ่งทิ้งการกูฟรเนี่ยมาไม่นานพูดง่ายๆก็คือเพิ่งเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามในช่วงแรกๆ ท่านพี่น้องต้องเข้าใจนะฮะว่าซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามกับท่านรอซูลเนี่ยโดยพร้อมเพรียงกันทั้งหมด แต่ละคนก็เข้ามาตามระยะเวลาตามสถานการณ์ตามการรับรู้นะครับหลายคนนะครับซอฮาบะห์ที่เข้า นับถือศาสนาอิสลามกับท่านรอซูลในช่วงแรกๆก็ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรไม่ว่าจะเป็นท่านอาลีไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงคอดียะห์แล้วก็ท่านยาซิรนะครับบินอัมมาร์ครอบครัวชาวอัมมาร์ทั้งหลายนะครับอันนี้คือซอฮาบะห์รุ่นแรกๆต่อมาในซอฮาบะห์ก็จะมีซอฮาบะห์ที่รุ่นหลังๆไม่ว่าจะรับอิสลามในช่วงสงครามบาดัรนะครับหรือว่าหลังรับนับถือศาสนาอิสลามจากหลังจากสงครามอุฮุดก็จะมีหลายซอฮาบะห์เนี่ยเข้าวนเวียนกันไปวนเวียนกันมาเพื่อที่จะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม สำหรับท่านอบีวากิดเนี่ยนะครับท่านก็ มารับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก่อนที่จะไปสงครามฮุนัยน์ก็คือในปีที่8นะครับก็ผมก็ไม่ทราบว่าระยะเวลาเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฮุดะซาอูอะฮดินก็จะแปลว่ายังคง ยึดติดหรือว่ายังคง เข้ามานับถือศาสนาอิสลามเนี่ยได้ไม่นานนะครับ ที่สำคัญท่านอบีวากิดบอกว่าวะลิลมุชริกีนซิดรตุนยะกูฟูนะอินดะฮาก็ปรากฏว่าในระยะในขณะที่กำลังเดินทางไปฮุเนนไปตำบลฮุเนนนะครับ ก็ปรากฏว่าโดยวัฒนธรรมหรือโดยความเชื่อของชาวมุชริกีนก็คือชาวมักกะฮ์ในขณะนั้นเนี่ย นะครับมีความเชื่อว่า จะมีต้นไม้ซิดเราะห์ก็คือต้นพุทรา ท่านพี่น้องฮะต้นพุทราก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะฮะที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในทะเลทรายในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกออกผลนะครับ ถ้าท่านพี่น้องสังเกตให้ดีเนี่ย ต้นพุทราจะเป็น พืชนะครับไม่พูดได้ไงว่าเป็นผลไม้ไม่กี่ชนิดหรอกที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในภูมิภาคตะวันออกกลางในทะเลทราย ข้อดีของพุทราก็คือหนึ่งพุทราเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ให้ผลด้วยนะครับแล้วก็มีดอกที่หอมถ้าท่านพี่น้อง เดินผ่านไปต้นพุทราแถวๆบ้านเราเนี่ยนะครับช่วงที่มันกำลังออกดอกจะเห็นว่ามีกลิ่นที่หอมพอสมควร แล้วที่สำคัญก็คือพุทราเนี่ย เป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่ง เขาเรียกว่าเป็นแหล่งที่มาสำคัญเลยของ เขาเรียกว่าของน้ำผึ้ง นะครับหลายต่อหลายครั้ง น้ำผึ้งที่ได้มาจากตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นเยเมนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีต้นพุทราเป็นองค์ประกอบหลักเพราะต้นไม้อื่นๆในสมัยนั้นไม่มีต้นไม้ที่มีดอกนะฮะเป็นต้นไม้หนามอย่างนั้นน่ะ เป็นตะบองเพชรเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีผลก็จะมีพุทราเนี่ยเป็นต้นหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญก็คือวะลิลมุชริกีนซิดรอตุน ก็คือ ก็ปรากฏว่าสำหรับชาวมุชริกีนเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องต้นพุทรายิ่งเจอต้นใหญ่ๆต้นที่มีอายุนานๆเนี่ยนะครับไปนั่งเรียกได้ว่าไปนั่งหลบแดดหลบร้อนอะไรกันได้นั่นเหตุผลที่หนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือยะกูฟูนะอินดะฮาสำหรับความเชื่อของบรรดามุชริกีนก็คือเจอต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นบรรดาท่านพี่น้องก็นึกถึงต้นไทรฮะท่านพี่น้องเห็นไหมต้นไทรต้นตะเคียนต้นอะไรที่มันต้นใหญ่ๆนะท่านพี่น้องผ่านไปทางไหนจะเห็นอะไรไหมฮะ ต้นไม้ยิ่งใหญ่เนี่ยผ้าพันยิ่งเยอะ ใช่ไหมผ้าหลากสีดีไม่ดียัง มีการสร้างเขาเรียกอะไรล่ะ ศาลพระภูมิจะมีศาลพระภูมิติดอยู่ด้วยนะสำหรับต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางนะตามความเชื่อของเราอะไรเนี่ย นะครับวะลิลมุชริกีนซิดรอตุนสำหรับชาวมุชริกีนก็มีต้นพุทราที่ไปนั่งพักพิงกันที่สำคัญก็คือยะกูฟูนะอินดะฮาอีตอนไปนั่งพักเนี่ยไม่ใช่นั่งพักธรรมดา สำหรับคนที่จะเดินทางไปเนี่ยถ้าไปเจอต้นไม้ใหญ่ๆคนพวกนี้จะยะกูฟูนะอินดะฮาไปนั่งพักแล้วก็นั่งบำเพ็ญศีลเรียกว่านั่งบำเพ็ญศีลก็แล้วกันอินดะฮาที่ต้นไม้นี้แปลว่าอะไรครับบำเพ็ญศีลพูดง่ายๆก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ยกำลังจะออกไปทำสงครามแล้วผ่านไปพักที่ต้นไม้ต้นนี้ ก็จะเอาต้นไม้ต้นนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ทำยังไงฮะ ไปนั่งบำเพ็ญนะบำเพ็ญญาณบำเพ็ญนั่งเข้าฌานอะไรประมาณนั้นแหละนะเพื่อที่จะให้ จิตใจของตัวเองมีความแข็งแกร่งมีความฮึกเหิม วยานูตูนบิฮาอัสลิฮะตะฮุมแค่นั้นไม่พออาวุธที่พาติดตัวไปก็เอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้เนี่ย เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นบารอกะห์ มีความแข็งแกร่งมีความ เก่งกาจมีความอดทนมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆแสวงหาความเป็นบารอกะห์ความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยจากต้นไม้อันนี้โดยเอาอาวุธของตัวเองไปแขวนไว้ตามต้นไม้ไปแปะไว้ไปปักไว้ที่ต้นไม้แล้วตัวเองก็นั่งบำเพ็ญนะครับนั่งบำเพ็ญ ฌานนั่งเข้าสมาธิอะไรก็ว่าไปนะครับยูกอลุลฮาซึ่งต้นไม้ประเภทนี้ เรียกว่าซาตุลอันวัตซาตุอันวัตอันวัตเดิมทีมาจากคำว่านาตายานูตุที่แปลว่าแขวนนะครับแขวนหรือแปะ ก็มันก็หมายถึงไอ้ต้นไม้ที่เอาไว้สำหรับแปะอาวุธแขวนอาวุธ เพื่อที่จะบำเพ็ญ ฌานของตัวเองญาณของตัวเองนะครับให้มีความรู้สึกเข้มแข็งมีความรู้สึกทางด้านจิตใจพูดง่ายๆเป็นกำลังใจให้กับตัวเองอ่ะนะเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ฟะมารรนาบิซิดรตินก็ปรากฏว่า เมื่อตะกี้อบูวากิดบอกว่าในสมัยยาฮิลียะห์เขามีลักษณะแบบนี้นะ concept ของเขาวัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้ฟะมารรนาบิซิดรตินพอครั้งที่เรากำลังเดินทางไปฮุเนนก็ปรากฏว่าเราเดินทางผ่านไปเจอต้นพุทราต้นหนึ่งต้นใหญ่เลย ผ่านไปที่พุทราต้นหนึ่งฟะกุลนายารอซูลุลลอฮ์อบูวากิดก็เลยบอกท่านรอซูล อิจอัลลานาซาตะอันวาตินกะมาละฮุมซาตุอันวาตรอซูล เอาต้นไม้ต้นเนี้ยทำเป็นซาตุอันวาตไหมที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเนี่ยเหมือนที่มุชริกีนเขาทำกัน ท่านพี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าอบูวากิดเพิ่งรับอิสลามได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มีความคุ้นเคยที่มีความเคยชินในสมัยที่ตัวเองยังเป็น กาเฟรอยู่ยังเป็นมุชริกอยู่เนี่ย พอเข้ามานับถือศาสนาอิสลามใหม่ๆก็อาจจะยังไม่รู้ยังไม่ได้เข้าใจยังไม่ได้ฟังจากท่านรอซูลมากพอนะครับก็ปรากฏว่าเอ้ยท่านรอซูลขอให้ทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบที่พวกนั้นเขาทำอ่ะ นะครับเราจะได้มีที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราจะได้นั่งบำเพ็ญอะไรล่ะนั่งสมาธิหรือนั่งอะไรก็แล้วแต่ที่ตรงนี้นะครับฟะกอลยารอซูลุลลอฮ์แต่ปรากฏว่าท่านรอซูลว่าไงกับอบูวาคิดฮะ อัลลอฮุอักบัร รอซูลบอกอัลลอฮ์ นะมุจะเลยท่านรอซูลมุจะเลยนะท่านรอซูลมุจะอัลลอฮุอักบัร ที่มุจะแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วยนะ ทำไมต้องมุจะแบบนี้เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกกับอบูวากิดว่าเฮ้ย เป็นไปไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจเรื่องนี้อินนะฮัสซุนันโอ้ยนี่มันลอกแบบกันมาเลยนบีบอกอินนะฮัสซุนันนี่มันเป็น แบบอย่างที่ลอกกันมาเลยนะเนี่ย กุลตุมวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิกะมากอลัตบะนูอิสรออีลพวกเจ้าเนี่ยพูดกับฉันเนี่ยเหมือนกับที่บะนูอิสรออีลพูดกับนบีมูซาเลย คือมาขอให้ทำเรื่องที่เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิจอัลลานาอิลาฮันกะมาละฮุมอาลิฮะ พวกบะนูอิสรออีลเคยพูดกับนบีมูซาว่า นะครับผ่านไปที่ชนกลุ่มหนึ่งเห็นพวกนั้นเขามีพระเจ้าบูชากันอยู่ก็บอกกับนบีมูซาท่านนบีมูซาสร้างพระเจ้ามาให้เราสักตัวหนึ่งได้ไหมสักองค์หนึ่งได้ไหมเราจะได้บูชาเหมือนพวกนั้นเขาบูชากัน เห็นไหมฮะท่านรอซูลเทียบเคียงกรณีของบะนูอิสรออีลกับซอฮาบะห์ที่พูดกับท่านตอนนี้ก็คืออบูวากิด มันเป็นไปไม่ได้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินกอละอินนะกุมกอมุนตัชฮะลูนท่านนบีมูซาตอบกับบะนูอิสรออีลแรงกว่าที่ ท่านนบีตอบกับอบูวากิดนะครับ เอานะท่านนบีมูซาก็ตอบกับบรรดาอิสราเอลว่าพวกเจ้านี่เกามุนตัชฮาลูนเป็นกลุ่มชนที่ โง่เขลาบาปัญญาเสียเหลือเกินไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ไม่รู้หรอกว่านี่คือชิริกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนบีก็เลยเอาอ้างคำพูดของท่านนบีมูซาที่ปรากฏอยู่ในกุรอานเนี่ยกล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์เพื่อย้ำเตือนให้รู้ว่าเอ้ยสิ่งดังกล่าวเป็นไปไม่ได้เราจะไปทำเหมือนพวกมุชริกไม่ได้เราจะไปพึ่งพาต่อสิ่งอื่นไม่ได้อีกแล้วตอนนี้เราเป็นมุสลิมสิ่งเดียวที่เราจะพึ่งพาได้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะวิงวอนได้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีก็กล่าวต่อไปว่าลาทัรกะบุนนะซุนะนะมันคานะกอบละกุม นะครับพวกเจ้าเนี่ยกำลังดำเนินรอยตามนะบรรพบุรุษของเจ้าเลยคนที่อยู่ก่อนหน้าเจ้า เห็นไหมครับท่านพี่น้อง นี่เพียงแค่นะบรรดาซอฮาบะห์นะยังโดนนบีตำหนิขนาดนี้แต่ท่านนบีก็ไม่ได้ตำหนิเชิงรุนแรงอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะเรื่องชิริกเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงไงท่านนบีถึงต้องบอกทันทีว่าเฮ้ยไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถึงแม้ว่าอบูวากิดยังเป็นมุอัลลัฟเป็นมุสลิมใหม่อยู่ก็ตามซึ่งปกติแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการปฏิบัติของท่านกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถ้าเป็นซอฮาบะห์ที่ นะครับเพิ่งรับนับถือศาสนาอิสลามใหม่ๆท่านก็จะยืดหยุ่นนิดหนึ่งในเรื่องหลักปฏิบัติ แต่พอในเรื่องหลักศรัทธาท่านรอซูลไม่เคยยืดหยุ่นฮะ ไอ้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ต้องฟันธงกันไปเลยตรงนี้ไม่ได้นะถ้าเรื่องอะกีดะห์แต่ถ้าเกิดเรื่องหลักปฏิบัติอ้าวยังยอมได้บ้าง นะครับหลายต่อหลายเรื่องที่พอเวลามีคนมาถามท่านซอฮาบะห์อะไรดีที่สุดนบีก็จะบอกว่าให้ทำแบบนั้นสิดีที่สุดทำดีกับพ่อแม่ดีที่สุด ญิฮาดดีที่สุดฮิจเราะห์ดีที่สุดขึ้นอยู่กับว่าความต้องการหรือความเป็นไปได้ ของคนคนนั้นว่าจะทำสิ่งไหนได้ท่านรอซูลก็สนับสนุนให้ทำสิ่งนั้นแต่พอเป็นเรื่องของอีหม่านไม่ได้นะครับท่านพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องฮะตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผมอาจจะ ต้องย้ำกับท่านพี่น้องว่าเราอย่าเลียนแบบ วัฒนธรรม ของศาสนาอื่นเพราะท้ายที่สุด เราอาจจะถูกท่านนบีตำหนิเหมือนกับท่านอบูวากิดก็ได้ว่าละตัรกะบุนนะซะนะนะมันคานะกอบละกุมพวกเจ้ากำลังลอกเลียนแบบนะครับบรรพบุรุษของเจ้ามานะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม